สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่ง
ให้สุด เย่เย่
ถ้าเราสองคนแบบนี้ ไม่ใช่คอนเทนต์ยินวอค่ะ
เรามาสองคนคนจะคิดแล้วไปทำคอนเทนต์ยินวัวกันอะ
เออยินวออีกแล้วไอ้สองคนนี้เออเดี๋ยวก็ยินวอก็มา
เอออยู่อีกแล้วเออ
อ๋อเปล่า วันนี้มากับน้องพร้อมค่ะ
อืมป่ะ
รอบที่แล้วก็คือแบบเอออวยลูกหนักมากอ่ะ
<laughs> โอ้โอ้ยอะไรขนาดนั้นล่ะถามจริง
รู้สึกเขินเลยแบบโอ๊ยฉันทำอะไรลงไป
อ๋อพอย้อนมาดูเทปใช่ไหม
เออ คือต้องมีคนหมั่นไส้แน่ๆแบบอีแม่คนนี้นี่มัน
อืม เราเป็นมัมหมี่ด้วยใจไงเข้าใจปะ
ใช่ใช่คือไม่มีใครสามารถลบโคลูกออกไปจากชีวิตฉันได้
อืม
เฮ้ยเหมือนไม่เชื่อเลย
เป็นแค่แม่พอนะเป็นแค่แม่พอนะ
ใช่เป็นแม่ เป็นแม่
อืมคุณแม่คุณแม่คุณแม่
แม่ แม่เออวันนี้น้องพร้อมมากับน้องชายน้องคนเล็ก
ของค่าย
น้องคน น้อยอ่ะเอาจริงน้องน่ารักมากอ่ะแบบ
อืมน้องเล็กของค่ายแต่ชื่อไม่เล็กนะ
ความรักที่
อะไร ไม่ถึงชื่อน้อง
ชื่อโอเคโอเค มากับน้องบิ๊กบู
บิ๊กบูมเจ เอ้ยเพิ่งผ่านวันเกิดน้องไปเอง
น้องน่ารัก ใช่ คือแบบเดือนนี้
ใช่
เดือนตุลาก็คือแบบมีแต่คนแบบดีๆเกิดทั้งนั้นเลย
อืมคนเกิดเยอะมาก <laughs> คนที่เรารู้จักเกิดเยอะมาก
จริง และยิ่งวันที่22ตุลาก็คือแบบโห เพื่อนก็เกิดบิ๊กบูมก็เกิดคนนู้นก็เกิดคนนี้ก็เกิด
ใช่ไหม เออ เออคนรู้จักพวกเราก็เกิด
ไปก่อน ไปก่อนดี
เยอะมากโอ้
เออเอ้ยแล้วรู้สึกว่าคลิปนี้จะเป็นแบบเปิดตัวครั้งแรกของน้องด้วยป้าเพราะน้องยังไม่เคยแบบออกคอนเทนต์อะไร
ใช่ใช่ใช่ คือที่แบบอยู่กับพวกพี่ๆแล้วอะ
ใช่ใช่
หลังจากเปิดตัวในไลฟ์ของ
เออ
Rookie Thailand ไป
เออว่ะใช่มันมีวันเปิดตัว
ใช่ใช่เพราะว่าไลฟ์ Rookie วันนั้นหนูดูไง
อืม ครั้งนี้ก็จะเป็นแบบคอนเทนต์แรกในแบบคุกกี้ของน้องเลยว่าเออแต่ตอนนี้คือแบบคอนเทนต์มากมายไม่ว่าจะไลฟ์สดหรือว่าจะแบบ
ใช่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 คนเล็ก
TikTok ก็ตาม หรือไม่ก็จะ stream เกมอะไร
อืม
ต่างๆของน้อง
น้องจะมีแผนอนาคตก็ได้
ผลงานเยอะมากตอนนี้บิ๊กบูมค่ะเราไปดูกันเถอะว่าแบบว่าเออวันนี้พี่พร้อมจะพาน้องบิ๊กบูมไปทำอะไร
อืม
ถ้าหล่อคงไม่สู้พี่พร้อมครับ แต่ถ้าน่ารักนี่ได้เต็มๆเลย
อืม
ของพร้อมล่ะ
<laughs> คิดว่าพี่พร้อมเป็นคนแบบดุๆครับ
จ้ะ
จริง ๆ ก็ดุครับ เก๊กด้วย
โอ้ย
บ้าปะ อุ้ยเขาโกงเราเนี่ยเขาหลายโลมากเลย
ลำไย
เอกเลยนะ
ที่ตักของคุณเนี่ยตักได้ทุกอย่างยกเว้นตักชัยชนะนะครับคุณพร้อม ได้อยู่แต่พี่พร้อมอย่าเก่งดิพี่พร้อมอย่าเก่ง
โอ้โห
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับรายการ Another Boy Story นะครับวันนี้นะครับผมว่างนะครับก็เลยว่าจะไปถ่าย
คือแบบด้วยความเมื่อก่อนพอเป็นน้องเล็กสุดอะพอพี่ปูมาพอ
อืม
รูปนะครับที่
ดูเป็นพี่มาก
ก็ใช่
อะโคตรพี่
Dragon Town นะครับเหตุผลที่ผมเลือก
เออ
Dragon Town เนี่ยเพราะว่ามันแบบ IG ผมมันมีแต่รูปออกแนวแบบน่ารักฟุ้งฟิ้งหน่อยนะครับแต่ผมอยากได้แบบความเท่บ้างนะครับก็เลยเลือกที่จะถ่ายรูปที่ Dragon Town นะครับวันนี้นะครับด้วย
เคยไปตอนที่มันยังไม่เสร็จอะ ขึ้นไปถ่ายรับปริญญาขึ้นไปถ่ายให้มัน
อยากไปอะคือแบบสวยนะ
ความที่ว่ามันมีความบังเอิญอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือมีน้องคนหนึ่งในค่ายเรานะครับขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพนะครับแล้ววันนี้น้องเขาไม่ได้ทำงานด้วย
เออเอ้ยแต่ตอนหนูเห็นตอนที่มันยังไม่เสร็จก็สวยนะหนูยังว่าสวยเลย
เราก็เลยแบบชวนน้องไปถ่ายรูปกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไป
อย่างเราต้องใส่ชุดจีนแล้วก็แบบ
รับนะครับน้องที่
กี่เพ้าอะไรเงี้ย
อืม
ได้ไหม
มาเป็น Special Guest ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องที่จะ
ไม่ได้
ชุดไม่แดงไม่มีแรงเดินแล้วก็ชุดสีแดง
มาถ่ายรูปกับผมนั้นเป็นใครครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอแขกรับเชิญคนต่อไปของเราดีกว่า
โอ้ ก็อย่างเงี้ยอะพอเป็นแบบเหมือนอารมณ์เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
นี่คือน้องใหม่ของเรานะครับในค่ายนะครับน้องบูมนะฮะอันนี้แนะนำตัวหน่อยเร็ว
เออ ดูชุดดิ
ก็ได้นะ
สวัสดีครับชื่อบิ๊กบูมครับจิรายุสงวน
ดูชุดดูผมดิ
ก็ได้เนอะ
สิทธิ์ครับอายุ18ปี
รู้ยังจะพาไปไหนรู้หรือยัง
เออก็แบบ
ยังไม่รู้เลยครับ
อย่างเราอะ
เดี๋ยวเราจะพาน้องไปถ่ายรูปที่ดากอนทาวน์นะครับด้วยความที่ว่าวันนี้นะครับ
กี่เพ้าไหม
โอ้โหกี่เผาเลยเหรอ
น้องว่างนะครับเราจะไปถ่ายรูปแล้วก็หารูปลง
นางสยองขวัญเลยนะ
IG กันดีกว่าด้วยความที่ว่าแบบถ่ายรูปกับพี่หรือว่าพี่ไปถ่ายรูปกับใครอย่างเงี้ยมันต้องแข่งกันอยู่แล้ว
กดดันไหมคะ
ก็กดดันครับแต่ว่าเต็ม
ยิ่งใหญ่มาก
โอ้โห
ที่แน่นอนถ้าหล่อคง
กับการถ่ายรูป
อืม
ไม่สู้พี่พร้อมครับแต่ถ้าน่ารักนี่ได้เต็มๆเลย
กับการถ่ายรูปลงไอจี ดูโอ้โห
จริง
บอกเลยว่า คนละชั้น
เออเออ
ของเรามีท่าประจำไหมคะ
มีครับ
อืม
ของพร้อมล่ะ
นั่นแหละ
ทุกคนจะต้องมีพ็อปไปถ่ายรูปก็คือมันจะมีเกมให้เล่น
อ้าว ก๊อปน้องเฉย
คนชนะก็จะได้เลือกพ็อปก่อน แล้วคนที่ไม่ชนะคนชนะต้องเลือกพ็อปให้เขา
อืม
เรื่องที่แบบไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ให้เพื่อนโอเค
อ่าใช่พี่ปุ้มเงียบจังเลยอ่ะกลัวพี่พร้อมเหรอคะ
น้องเขาเขินไงน้องเขาแบบกลัว
นิดหน่อยเขิน
professional แบบผมไง
เขินมากกว่าครับไม่ค่อยกลัวเท่า
อืม
เขินเหรอ
ไหร่ ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้แบบคิดว่าพี่พร้อมเป็นคนยังไงคะบิ๊กบูม
คิดว่าพี่พร้อมเป็นคนแบบดุๆครับจริงๆก็ดุครับเก๊กด้วย
ไม่เลย
บ้าปะ
พร้อมไม่เลย
ไม่เลยไม่เลยลูกเก๊กด้วยบ้านะ
ใครเก๊กอะไม่มี ก่อนที่น้องจะเข้ามาในค่ายผมก็จะไปส่องน้องก่อนว่าน้องเป็นไงอะไรยังไงครับแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าน้องน่าจะเป็นคนออกแนวน่ารักแบบเป็นคนสดใสอย่าง
ทำไมพ่อเก๊ก อะไรวะเนี่ย อืม
อ่า
เงี้ยสนุกกับเพื่อนไปเรื่อยๆเข้ากับคนได้ง่ายอย่างเงี้ยครับวันนี้เราจะไปถ่ายรูปกันเราจะไปที่จีนขับรถไปจีนกันตอนนี้
โหถือว่าใกล้มากเลยนะ
นะฮะ
เนี่ยถึงแล้ว
เอาเลยจี
ถึงจีนนะครับ
ไม่ถึงทางด่วนเนี่ย
ถูกใจมาก
<laughs> พี่ถามบูมหน่อยว่าเป็นไงบ้างการที่แบบมาอยู่กรุงเทพเพราะว่าธรรมดาแกอยู่ขอนแก่น
ก็รู้สึกแบบแปลกตาดีครับ
หมายถึงยังไงตะแบกตา
ยังไงอะแบบเราอยู่ขอนแก่นมาตั้งแต่เกิดอะเนาะมันก็แบบเห็นอะไรมาหมดแล้วอยู่นี่มันก็แบบที่น่าเที่ยวเยอะดีอะไรเงี้ยใช่
เอ้ยเราตื่นตาตื่นใจกับอะไรที่สุดอะในกรุงเทพ
รถไฟฟ้าแล้วกันนะครับ
หนุ่ยที่บ้านไม่มีรถไฟฟ้าเลยป่าบ้านพี่ก็
ใช่ <laughs>
เฮ้ยละบ้านตัวเอง
ไม่มีเหมือนกัน เวลาน้องเจอห้องผมครั้งแรกรู้สึกเป็นไง
โหมันดูแบบห้องสำหรับเกมเมอร์มากอะครับเปิดมาคือแสงสีเสียงเต็มไปหมดเลย
ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับจุดที่เรียกว่าที่จอดรถนะครับซึ่ง
จริง เกมมือมาก
GPS พาอ้อมนะฮะไกลมาก
เรื่องปกติของ GPS
อยากไปอันเนี้ยดูดิมันกี่เผาได้นะเว้ย
เออมันสวยนะ น่าแถวเนี้ยแถวเนี้ยคือหนูอะเคยเดินมาแต่หนูไม่ได้เข้ามาสุดเพราะว่ามันยังไม่เสร็จ
โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่ดากอนทาวน์แล้วนะครับ เป็นสถานที่ที่มี
มันแบบว่า
สิ่งก่อสร้างที่สวยงามเยอะมากนะครับ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
แล้วก็เราจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ
เที่ยว เฉยๆมีร้าน นั้นปะ
ไม่รู้สึกว่าจะใกล้ๆกับแอมปาร์คนะถ้าหนูจำไม่ผิดอะ
บูมพี่ให้แกเลือกสักหนึ่งที่จะเลือกอะไรถ้าสมมติว่ามีแค่นี้แกจะเลือกตรงไหน
อ่ะสมมติมีแค่นี้
ถ้ามีแค่นี้ใช่ไหมก็เลือกชั้นสองตรงนั้นแล้วกัน
อยู่ใกล้ๆกับแอมปาร์คมาทางเดียวกัน
ชั้นสอง
แค่นี้น้องก็แบบเลือกที่ location แบบแพ้ผมแล้ว
มันยังไม่เจ๊งใช่ไหมเจอ
อ่า
ถ้าผมเลือกนะพี่เห็นป่ะอยู่ข้างบนอะไอคอนโดนั่นอะ
โควิดไปสองสามรอบเนี่ย
คือมาเหนือเลย
ไม่ใช่
ที่ก่อน
ก็คือมาเหนือ
ไม่ใช่ดากอนทาวน์เหรอ
โอ้ย
มาเหนือเลย
พี่ก็ยิงจากตรงนี้ไปแล้วผมก็จะยืนเก๊กอยู่ตรงนั้นนะครับนะล้อเล่นนะครับ
เอาจริงเดินห้างล่าสุดคือใจหายมากเลย
ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินดูสถานที่กันก่อนดีกว่า
อ๋อจริง
โล่งแบบ
ส่วนตัวผมยังไม่เคยมาครับใช่เพราะว่านานๆทีจะเข้า
ตกใจอ่ะไม่เคยเจอเหตุการณ์
อ๋อใช่
กรุงเทพครับ
สมมุติว่า
แบบเฮ้ยแบบโควิดแบบ
พี่ให้ตรงนี้ตรงเป็นตรงกลางที่แบบเรา
หนักอยู่นะ
ทุกครั้งอะเวลา
จะยืนถ่ายภาพแนวตั้งแกลองโพสดู
จะไปกินข้าวแล้วไหน
ลองไปโพสดูมันก็
มึง search ดีๆนะว่าเขาไม่
อืม
จะเป็นสิ่งที่ดูเข้ากับ
ปิด
ใช่
อัตภาพหรือว่ารูปภาพอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็จะดูแบบเบเบใครก็ทำได้ปะ
มันไม่ใช่ร้านเขาไม่ดีเว้ยแต่คือแบบด้วย
เออไม่ใช่ละครดีแต่ด้วย
ดู
ไหนถ้าเป็น
ถ้าสมมติ
เศรษฐกิจอะกับ
พี่พร้อม
ว่า professional นะครับที่เขาจะ
โลกอะ
ดูอย่างชาบูนางในอ่ะคือแบบ
ถ่ายภาพกันนะเราก็ต้องมี movement ไงเราจะทำเป็นเดินลงมาทำท่าเดินลงมาแบบนี้
ขนาดชาบูนางในอ่ะบางสาขายังต้องแบบปิดอ่ะ
หรือว่าถ้าสมมติว่าตากล้องถ่ายไม่ทันนะครับเราก็จะ
อืม โอ้โห
slow เองแบบนี้
ยอดอ้าวลูกชายฉัน
อันนี้เริ่มเกินไป
ค่ะ
เนี่ยแล้วมันก็เล่น
ก็เดี๋ยว
อันนี้
กัน
เราจะเดินไปดูที่อื่นดีกว่า
เริ่มเกินไป
ผมต่อให้เลยให้ทีมงานคิดช่วยเลยว่าอยากได้ให้น้องโพสท่า
แค่มันหล่อได้แค่แบบ10 นาทีนอกนั้นคือแบบไม่ก็เล่น
แหม
ไหนช่วยน้องนะครับ แต่ผมอาจจะไม่ให้ใครช่วยเลยผมจะคนเดียว
เออยกเล็กยกเล็กอะ
เฮ้ย
เขากรีดกันเลยหรือเปล่า
เสียงอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะแล้วสมมติว่าเป็นพ็อปจะทำไงกับเก้าอี้สีแดงตัวนี้ที่มันดูไม่เข้ากันเลย
เอาออกเทียบ
พี่เท
<laughs> เอาออกเทียบง่ายสุดอะถ้าสมมติว่าอันนี้มันไม่เข้ากับตรงนี้ใช่ป่ะแต่ว่าเราอยากให้มันอยู่ในเฟรมเราก็พยายามเอาตัวเองบังให้มันได้มากที่สุดอาจจะเป็นอย่างนี้
เอ
เอ้ยแค่นี้ก็
อ
เออมันได้
เท่แล้ว ลองแบบห้ามซ้ำพี่ดิ
เออ ห้ามซ้ำพี่พร้อม
professional
ใช่
ไปหาทางนี้พี่พร้อม
ทำ พี่
เพราะว่านี่มันเด่นเลยครับถ้าสมมติเนี่ยพี่บอกว่า
ชูเลย
อยากให้เอานี้
มันเด่นแล้วมันอาจจะสวยก็ได้แก
<laughs> อันนี้หายไปมันไม่เข้ากับสถานที่ไงมันจะแบบดูเตะตากันไปถ้าน้องถืออย่างนี้เราต้องทำอย่างนี้
อืม
<laughs> นะเราเล่นนะครับเราไปเล่นเกมกันก่อนดีกว่าครับเพราะว่าทีมงานเขาบอกว่าเขามีเกมอะไรไม่รู้ให้ผมเล่นนะครับ โอเค เรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่านะครับ
จ้องตาไปใจยาสั่น
มาดิแต่ใจไม่สั่นก็ตายนะพี่
ต้องตาม
ก็คือคนที่หลบก่อนกับพริบตาก่อนนะก็คือแพ้นะหนึ่งสองสาม
พร้อมฮะ
ไม่ใช่
ตอนนี้คิมิโนโตะยังไม่มา
อ่ะพร้อม
พี่พร้อมแพ้ผมตั้งแต่เกมอันนี้แล้วอะ
โห
เลือก
อ่ะเลือกให้ตัวเองก่อนเลือกให้ตัวเองก่อน
ไม่เกือบแล้ว เกือบแล้ว
<laughs> น้องอยากได้ไก่ต้มนะทุกคน
ไม่มีแต่อะไรแปลกๆอ่ะ
เออ
เขาเลือกแล้วแบบมันดูแบบใช้ง่ายสบายตัวเขาแบบ
ใช่ อ่ะลองใส่เลยค่ะ
ไม่อยากโชว์
ไหนง่าย
ลองใส่เลย
ความ professional
สบาย
น้อง
นี
น่ารัก
่
ทีนี้เราเลือกให้ผู้แพ้หน่อยค่ะ
น่ารัก
เหรอ
มาดิทุกคน
โอ้โหชอบตกปลา
มารุโกะปะโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้น้องบูมนะฮะไปหาที่ที่จะถ่ายรูปนะครับแล้วให้น้องไปพักนะครับส่วนตากล้องนะครับตามผม
มาลูกกู
บอกไงว่ามันเล่นอ่ะ
มานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปตักปลานะ ผมได้อันนี้มาแล้วนะครับสวิงตักปลานะฮะแต่ว่าผมก็คิดไว้ในใจแล้วแหละว่าคิดว่าจะเอาไปถ่ายใกล้ๆดอกไม้ครับเปลี่ยนจากสวิงตักปลาเป็นไอ้ที่
อืม
ผีเสื้อถ่ายตรงนี้กันนะครับที่มีดอกไม้เยอะๆนะฮะแล้วทำแบบแอปแบบจับผีเสื้อไง
อ๋อ เออจะไปซื้อ
ค่ะโอ้ผีเสื้อ เสื้อเยอะมาก
เดี๋ยวเราไปดูน้องกันดีกว่าครับว่าน้องเนี่ยจะเลือกที่ถ่ายได้ด้วยอย่างนะครับเพราะผมเนี่ย
โอ้โห ลองเป็นพวกเราดิ ไม่รอด
ก่อนอื่นหน้าเยิ้มก่อนเลยแสงมานี่สะท้อน
ถ่ายได้แล้วแค่แบบเอาทีมงานเอา
อืม
เงา
ผีเสื้อไปแปะไว้เฉยๆนะฮะนั่นนะครับก็จบแล้ว
ฮือ
ดูนะครับดูน้องเขาด้วยนั่นนะครับคือเขาแบบเขาขิงผมนะครับตอนนี้เขา
เล่นตัวเองทำไม
เออดิ
ทำตัวชิลขิงผมอยู่นะฮะเดี๋ยวต้องสั่งสอนนะฮะ
อืม โอ้โห โอ้โห
เข้าโฆษณาแป๊บหนึ่งนะฮะ
บอกว่า
แต่งสีเก่งด้วยนะจริงอ่ะ
นมนี้นะครับนมเมจิคาราเมลป๊อปคอร์นนะครับดูดปุ๊บอร่อยป๊อปนะครับหอมกลิ่นป๊อปคอร์นนะครับแล้วก็รสชาติหวานแบบ
อร่อย มีใครบอก
หนูไม่ได้กิน
คาราเมลเลยนะครับผมบอกเลยว่า
หนูหาไม่ได้อ่ะ
อร่อย
อร่อยมาก
หาไม่ได้เลย
ปริมาณนะครับ200มิลลิลิตรนะครับ
คือแบบนมไมจิหลายๆรสอ่ะหนูแบบเสียดายมากมันมีแค่ช่วงแบบช่วงหนึ่งอ่ะ
ดูดทีนึงนี่คืออิ่มเลยนะครับขวดนี้นะครับแค่ 12 บาท 50 สตางค์เท่านั้นนะครับหาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขานะครับแล้ว
บางรสมันอร่อยจริง
เราชอบอะไรแบบ
ก็ รีบซื้อนะครับเพราะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ
แปลกๆไงหาของแปลกๆแล้วมากินรสหา
อยากป๊อปแบบผมนะครับรีบมาดื่มนะครับ
แบบ
เอ้ย
ผมบอกเลยว่าป๊
เอออร่อย
รสไอ้นี่อร่อยนะไอ้
อปมาอ่ะผมให้พี่แค่จับอ่ะผมให้แค่จับ
มะม่วงไอ้สักอย่างอ่ะ
มะม่วง เมลอนหรือเปล่า
เออ
หรืออะไรอะไรสักอย่าง
เออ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 อร่อยนั่นอร่อยนั่นอร่อย
อ่ะ
อร่อย
ไอ้กล้วยก็อร่อย
โอ้ยพรีเซนเตอร์มากแม่
โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เพิ่มพลังนะครับด้วยการกินนมมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาที่ถ่ายรูปหรือว่า
อืม
location ที่สวยกับเหมาะกับสวิงอันนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ก่อนนะครับอยากให้พี่ตากล้องนะครับยิง
ชอบแบบสำเนียงพร้อมเฮ้ยสวย
อืม
แบบเป็นแบบสำเนียงคนอีสานแบบว่าไม่รู้ว่ามันแบบมันมีเสน่ห์ดีอะ
จากแบบข้างมุมตรงนี้นะครับขึ้นไป ตรงนี้พี่ให้มันดูแบบ มิติแบบซูม
อ่า อ่าหนูชินไงเพราะเพื่อนเพื่อนสนิทเองเป็นคนอีสานไงเราจะชินกับสำเนียง
จ้าถือสวิงยังไงให้
โอ้โห
มีนิดหน่อยครับ
หล่อถืออย่างนี้ไง
ด้วยความที่พี่พร้อมเขาประสบการณ์เยอะกว่าครับใช่แล้วเราขิงไปเยอะด้วย
คือสมรอแท้ โอ้โห ประโยคนี้มันลอยเข้ามาในหัว
โหตอนนี้คือขาปวดมากเลยนะ
พร้อมอ่ะถ้าพร้อมฟันไลฟ์อ่ะ
ไปนี่คือสมรอแท้
โอ
ตอ้นนี้เราก็ถ่ายเสร็จกันไปประมาณหนึ่งครับต้องชนะอยู่แล้วครับเราชนะเขาตั้งแต่เกมจ้องตาแล้ว
โอ้โห อยากแต่งได้แบบนี้บ้างอ่ะยังไม่ advance เลยอะ
ชอบมุมตอนนั่งเมื่อกี้ครับแต่ปวดขามาก
น้องผ่องมากเลยอ่ะดูแบบ
ต้องโหวตผมแล้วไหมครับเพราะว่าทุ่มเทขนาดนี้
ดูดิ
ไอ้เต่าเอ้ย
อุ้ย คือสีผิวกับสีเสื้อนี่เท่ากันแล้วอ่ะ
ใช่ใช
อุ้ยเขาโกงเราเนี่ยเขาหลายโลมากเลยนะ
่ การแต่งรูปมันช่วยขับผิวน้องไปอีก
ประมาณ 27 โลแล้วครับอีกหน่อยก็ถึงเมืองทอง
เย้
ใช่
ฮะ 27 โล
นอกห้องฝ่าฝืนขอให้เป็นหมันวิ่งแรงอยู่นะ
27 เมืองทอง
ตอนไหนจะถ่ายเสร็จอะครับรอนานแล้วเนี่ยครับ
การถ่ายรูปแบบ professional มันต้องใช้เวลานิดนึง
เอ
มันไม่ได้แบบถ่ายลวกๆ
อ
ผมบอกคุณเลยว่าที่ตักของคุณเนี่ยตักได้ทุกอย่างยกเว้นตักชัยชนะนะครับคุณพร้อม
อืม
ไอ้ยา ไอ้ยา
อืม
<laughs>
นัว
ได้ไหมคะภูมิได้ไหมคะ
ได้อยู่แต่พี่พร้อมอย่าเก่งดิพี่พร้อมอย่าเก่งดิ
มุมไหนอีกไหมคะตอนนี้คิดว่ารูปตัวเองที่ถ่ายไปอยู่ยัง
อืม
เฮ้ยผมว่าอยู่แล้วแหละคุณถ่ายไปหลายโลมากเลยนะ
เฮ้ยผมแต่ว่าผมมีรูปในดวงใจแล้วไอ้ที่ผมเอามาให้ไม้มันเป็นอย่างนี้นะพี่แบบตั้งตรง
อ้าวแล้วภูมิมีรูปในดวงใจยังคะ
ทุกรูปก็เป็นรูปในดวงใจผมหมดเลย
เออ
ใช่
เฮ้ย
ผมคิดว่ารูปเดียวผม
มันขิงว่ะ
ขิงอ่ะ
ก็ชนะทุกรูปเขาอยู่แล้วอ่ะ
ขิงแบบเผ็ดมาก
คือไม่รู้จะเลือกไปเยอะทำไมอ่ะทั้งที่แบบรูปเดียวก็อยู่อยู่แล้ว
มากเด็กนี่
ผมไม่พูดเยอะดีกว่าครับเจ็บคอ
โน
ครับแล้วเราก็ได้รูปกันทั้งคู่แล้วนะฮะรูปที่ผมเลือกนะครับ
อืม
รูปไหน
ผมจะขึ้น
รูปนี้
ทางนี้แล้วกันถามที่ลูกศรที่ผมชี้อ่ะ
อ่า ส่วนรูปที่ผมเลือกนะครับก็ขึ้นทางนี้
โห
จะให้แฟนคลับนะครับหรือว่าคนดูเนี่ยตัดสินนะครับ
อืม
พี่ภูมิ
ถ้าสมมุติว่าอยากให้รูป
ดีทั้งคู่
เราก็เลือกน้องภูมิ
ผมชนะนะครับก็กดเลขหนึ่งนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาเลยเลขหนึ่งนะครับส่วนรูปบูมนะครับ
หนึ่ง
ก็กดเลข2นะครับแต่อย่าลืมนะครับต้องดูจากผลงานนะครับ
เอ้ยเลขสองเลขสอง เลขสอง ทำไมอ่ะ
ผมบอกเลยว่าถ้าดูจากผลงานผมก็ชนะเลยดิไม่ต้องโหวตอะไรกันแล้วนะครับทุกคนก
แบบ ลูกภูมิดีมากเมื่อกี้
<laughs>
ติกาอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่ามีคนคอมเมนต์ไปกดเลขหนึ่งแล้วมีคนไปกดไลค์นะครับเราจะไม่นับนะครับจำนวนไลค์เราคือนับจำนวนคอมเมนต์เท่านั้นครับกดไลค์ไม่มีประโยชน์
ก็ถ้าชอบรูปไหนนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ
สุดท้ายแล้วนะครับใครแพ้ก็คือแพ้นะครับใครชนะก็คือชนะนะครับก็ขิงกันนะครับก็มันก็จะกลายเป็นตำนานอะเนาะตำนานการถ่ายรูปอะเนาะและสุดท้ายนี้นะครับผมก็จะบอกทุกคนว่านมเมจิคาราเมลป๊อปคอร์นครับดูดปุ๊บอร่อยป๊อปผมบอกเลยว่ารสชาติดีมากจริงๆครับแล้วก็หาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขานะครับแล้วช่วงนี้นะครับก็ยังมีโปรโมชั่นนะครับแลกซื้อ2ขวดนะครับในราคา20
อ่า
บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็โปรโมชั่นนี้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 17 มีนาคมนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณนะครับนมเมจินะครับที่สนับสนุนรายการของเรานะครับต้องขอบคุณนะครับน้องบูมนะครับในวันนี้นะครับที่มาร่วมถ่ายรูปกับพี่นะครับแล้วก็ออกมาข้างนอกนะครับถ่ายรูปมี
อืม
challenge ให้เล่นกันนะครับขอบคุณทางทีมงานด้วยนะครับที่ตากแดดตากฝนกันมานะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับในช่องนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์นะครับให้ช่องนี้ด้วยนะครับเอาไว้มาเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะไปไหนทำอะไรนะครับผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับเพราะว่าพวกผมเนี่ยคิดกันไว้เยอะแล้วว่าพวกผมจะทำอะไรนะครับแต่พวกผมจะรอให้พวกคุณตื่นเต้นกันนะครับแล้วพวกผมค่อยปล่อยให้
อืม
เอ้ย
พวกคุณดูนะฮะใจร้ายปะ
อืม ตื่นเต้นก็ได้ตื่นเต้นตื่นเต้นลูกบอกตื่นเต้น
แต่พี่ก็ไม่ใจร้ายกับน้องนะ
อุ้มโอ๊ย
ก็สำหรับใครที่อยากมาถ่ายรูปสถานที่สวยๆอย่างนี้นะครับก็เชิญที่ดราก้อนทาวน์ได้เลยครับ
อันนั้นตื่นเต้นไหมพี่ อืม
ครับแล้วก็ถ้าใครอยากป๊อปนะครับอย่าลืมนะฮะนมเมจิคาราเมลป๊อปคอร์นนะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณพกมานะครับป๊อป
ไม่ใหญ่กว่า
ใครเก่งมากลูก
ตั้งแต่ แยกก่อนถึงละผมบอกเลยนะครับ อโศก
โอเคโอเคโอเค
อโศกเฉย
นะฮะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ไม่น่าใช่นะ
คลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับ
ใช่อ่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ต้องขอบคุณนมเมจิด้วยนะครับที่ ให้ผมมาเยอะขนาดนี้นะครับ ผมน่าจะเอาไปแจกคนในออฟฟิศนะครับ ทุกคนจะได้ป๊อปเท่าผมบ้างนะครับ เพราะว่าคนในออฟฟิศไม่มีใครป๊อปเท่าผมนะครับ ต้องเอาอันนี้ไปช่วยแล้ว
แล้วป๊อปมากจนไม่ปิดฝาเลยเหรอ
แต่ป๊อปไม่แจกความป๊อปไงให้มันเป็น
อ่า
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ
ชายหลงมากค่ะ
ลูกชายอะนะลูกชายทั้งสองอะ
หล่อ
พี่หรือน้องอะชอบ
อืม ไอ้นี่คือสมโลเท
แกจึงคิดถึงไลฟ์นั้นทุกทีเลย ใครนี่
คือเก็บฟิลเตอร์ไลฟ์นั้นมากอะ
แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะ อะไรที่เขาบอกว่าตำนานอยู่ตลอดไปไอ้แก
ตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานอยู่ตลอดไป
เออใช่
โอ้
นั่นคือตำนานคลิปในตำนานมาก
จริง ตำนานของแซดบอย ปวดหัวเลยอ่ะ อุ้ยแต่แบบ EP นี้คือแบบหล่อมาก ไม่รู้จะอวยตรงไหนแล้วอะแบบ
เขามาถ่าย
หมดคำจะอวยแล้วอะพร้อมไม่หล่อเลยขนาดนั้นนะ
ไม่รู้ว่าจะอวยใครก่อนตอนเนี้ยคือไม่ว่าจะเป็นแบบลูกคนโตหรือลูกคนเล็กคือแบบโอ้โหทั้งพี่ทั้งน้องเลย
เออ แหม เออหล่ออะไรขนาดนั้นนะหล่ออะไรขนาดนั้น
กินกินอะไรกินอะไรเล่าเธอถึงได้ยอมใจ
หืม โอเค
ไม่เล่นก็ได้ ลบลบลบเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ไม่เล่นก็ได้ เออ โอเค อุ๊ยอยากดู EP หน้าเลยว่าโอ้ โอเคเรามาติดตาม EP ถัดไปในอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย